คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ วิญญาณ โลกหลังความตาย นรก สวรรค์ ธรรมะพิสดาร ผิดแปลกจากความเชื่อทั้งหมด ความรู้ทั้งหมด ได้มาจากครูทิพย์ในสมาธิ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างสูง
ถ้าเกิดของแตกหักนะถ้าเกิดคิดให้สบายใจนะลูกนะ เขาอะหมดวาระ
อืม
ก็สามารถเทิร์นทิ้งได้
อืม
ขออนุญาตท่านหมดวาระท่านก็สู่ภพภูมิของท่านไง ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่าไปคิดเยอะ พระบางทีสังเกตอยู่ในกรอบยังแตกเลยอย่าว่าตอนเราบูชาท่านตกมาเองเลย
อืม
ของแม่ก็เป็นกุมารกุมารีแม่น่ะเวลาเข้าไปถึงภพภูมิเขาตกลงมาเฉยๆนี่แหละ ไม่ใช่ลางร้ายหรอกอย่าไปคิดอย่างนั้น
อืมคนส่วนใหญ่คิดอย่างนั้นนะว่าเป็นแตกหักถือว่าแตกความหมายอาจจะแตกอะไรเงี้ย
ไปถึงวาระจากที่แม่รู้แม่เห็นนะ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องวัตถุมงคลเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นแก้วจานนี้ไม่ได้ใช่ไหม
แก้วจานนี้ถ้าตกแต่งมันส่วนใหญ่มันสะเพร่า
แล้วมากินต่อแบบว่าหมายถึงว่ามีตำหนิอะไรเงี้ย
ทิ้ง
ทิ้งทันที
ไม่ดี
อืม
โดยเฉพาะหวี
อ่า
จานแตกก็อย่ากินบินขาด
เออ
อันนั้นโบราณเขาถือ
เพราะว่าหลายคนชอบเสียดาย
ไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะมันบาดปากถ้าพูดทางวิทยาศาสตร์
<laughs> เออ
บางทีใช่ไหมแก้วใช่ไหมลูกมันอาจจะบาดปากเราได้ จานบางทีเรากินข้าวเข้าไปเนี่ยแล้วเราไม่รู้เศษหลุดหรือเปล่าก็ติดคอตาย
อ่า อ่า
โบราณเขาเก่งแต่เมื่อกี้ที่แม่พูดถึงวัตถุมงคลสิ่งอะไรต่างๆไม่เกี่ยวสิ่งของอ่ะเข้าไปถึงภพภูมิ
อ่า อืม
ถึงภพภูมิแล้วก็อย่าไปทิ้งวัดเป็นหนี้สงฆ์ทำกินไม่ขึ้น
อืม
เอาขยะไปทิ้งวัดขนาดเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาเดินเข้าไปทรายทั้งเม็ดเขายังไม่ให้เอากลับมาบ้านเลย อันนี้เป็นทิ้งเป็นองค์ๆเลยใต้ต้นโพเงี้ยนั่งไม่ได้เลย
อืม อืม
ดีไม่ดีก็สร้างกรรมต่อเวลาคุณไปนั่งใต้ต้นโพเขาตกที่นั่งลำบากหมายถึงว่าดวงเขาตกก็ตามไปอีกยังเคยมีลูกศิษย์เลยชอบไปทำบุญให้อาหารแมว ให้อาหารแมวแล้วก็ชอบไปนั่งใต้ต้นโพ
อืม
อันนี้โดยไม่ได้สังเกต ก็มาหาแม่พอดีเขาเป็นลูกศิษย์ประจำที่มาร่วมกิจกรรมประจำแม่ทำไมพี่ปวดหลังจังเลยอ่ะแม่ก็หลับตาดูอ๋อ
อ่า
ไปนั่งอยู่ใต้ต้นโพมันมีอันนี้อันนี้อยู่ใช่ไหมเนี่ยไปสังเกตดูครั้งหน้ามีจริงด้วย เขาก็เกาะแกะมาเขาไม่รู้ไงลูกเขาก็เกาะตัวบุญมานั่นแหละ
อืม
แต่ทีนี้พออยู่ใกล้ชิดเราเขาก็ไปสิงไปสู่อยู่ในสันหลังมั่งกระดูกไขมั่ง ไปสู่ไปกินน้ำเลือดน้ำหนองเราไง
อ๋อ
แต่ปกติจะเป็นลักษณะของผีเปรต
อืม
เขาก็มาดูดเลือดน้ำหนองเราแบบนี้ลูกมันก็ทำให้เจ็บเส้นก็ระบมกว่าจะคืนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม